สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำสินค้าใหม่ล่าสุดของร้านเรานะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องให้อาหารปลานะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ยี่ห้อ Yinsheng นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ก็ตัวนี้ร้านเราจะเอาเข้ามาทั้งหมดสามสีนะครับนี่ครับก็จะมีสี สีฟ้าแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับ มันก็ ตัวเนี้ยก็จะคล้ายระบบการทำงานนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ เครื่องให้อาหารปลารุ่นก่อนๆนะครับ ก็คือมันจะใช้ลักษณะการจิ้มเป็นเวลาว่าเราอยากให้เวลาไหนเราก็จิ้มได้ครับ แต่ว่ามันก็เพิ่มสีสันนะครับ ดูเพราะปกติไอ้เครื่องให้อาหารปลารุ่นก่อนๆนะครับ มันก็จะมีแบบสีดำสีขาว ซึ่งมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะ เอามาดูแบบแนวน่ารักเวลาเรามี ลูกที่เราอยากจะเด็กๆนะครับ เลี้ยง เลี้ยงปลานะครับ ก็อยากให้ ตู้เขามีสีสันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเครื่องให้อาหารปลาแบบหลากสีครับ ดูน่ารักมากครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แนวน่ารักสำหรับผู้หญิงก็จะชอบหน่อยนะครับ นี่ครับ อืม ในเครื่องก็จะมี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 ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอ่อเขาจะมีตัวเสียบตัวนี้มานะครับ สมมุติเวลาเราอยากจะให้อาหารเวลาไหน เราก็สามารถเสียบการใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็คือมันจะใช้งานง่ายมากก็คือเราไม่ไม่ไม่ต้องมาตั้งเป็นแบบระบบดิจิตอลก็คือมานั่งตั้งเวลาเซตทำเวลานะครับ อันนี้ก็จะแบบว่าสำหรับคนที่ที่เก็บมานั่งกด ว่าตั้งเวลาขนาดไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆก็คือเอ่ออย่างแรกคือเราหมุนปรับเวลาให้ตรงกับตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อเสียบตรงนี้ว่าเวลาเราจะให้กี่อันนะครับ ถ้าอันนี้มันจะให้ได้ประมาณแปดเวลานะครับ ที่เขาให้มาเราก็สามารถเลือกได้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันจะเป็นหมุน แล้วก็มีตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกปริมาตรการให้อาหารว่าเราอยากจะให้มากให้น้อยมันก็ปรับได้นะครับอืมแล้วก็เราสามารถดึงมานี้ปุ๊บนี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เปิดเนี่ยครับ เปิดอาหาร ให้อาหารอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับปุ๊บอย่างนี้ก็มีที่ล็อกมาอย่างดีนะครับ แล้วเราก็ใส่อาหารไป แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็กดล็อกตรงนี้นะครับปุ๊บนะฮะแล้วก็เสียบด้านหลัง มันก็จะมีรูครับ อันนี้ง่ายครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในรูมันจะมีรูล็อกอยู่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับปุ๊บ แล้วก็สามารถไปหนีบข้างตู้อันนี้แบบหนีบตรง สมมุติว่าเอ่อตู้มีคานนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวนี้ เอ่อให้เสียบนี้ปุ๊บแล้วก็เสียบเข้ากับคานอย่างนี้ได้ แล้วก็มีหมุนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีตัวมาให้แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีวิธีมาให้ในนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะมีจะมีถ่านมาให้เราสามารถใส่ไป ตรงนี้ได้เลยครับก่อนใส่ถ่านเราต้องดึงอันนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ดึงตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านไปตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีนั่นให้ นะครับ อย่างแรกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้เสร็จก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เสียบนี้ได้เลยครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวล็อกแล้วครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เรามาถึงนะครับ เราจะต้องหมุน สมมุติตอนนี้เวลาหกโมงใช่ไหมครับ ก็สิบหก เอ้ย เอ่อ สี่โมงก็คือสิบหกนะครับ เราก็หมุนตรงนี้ นะครับ มันก็จะหมุนอยู่ตรงนี้ คือตั้งเวลาก่อนแล้วเวลาเราอยากจะให้อาหารตอนไหน เราก็สามารถเสียบไอ้ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ อืม สมมุติแต่ว่าสมมุติเวลาลูกค้าอยู่บ้านแล้วอยากให้อาหารปลานะครับ ลูกค้าก็แค่มากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะหมุน เดี๋ยวผมจะลองใส่ถ่านให้ดูอีกที ก็จะมาพูดถึงวิธีการใช้งานนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือ เอ่อ ผมใส่ถ่านด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ อ่า วิธีการเทสก็คือเราลองหมุนข้างหน้านี้ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้อาหารเวลาปกติเราก็หมุนนะครับ มันก็จะหมุนการให้อาหารอยู่ด้านหลังอย่างนี้ เห็นไหมฮะ หนึ่งรอบ เนี่ย ปึ๊บ นะครับ เนี่ยครับ เราก็สามารถ สมมุติเวลาเราอยากให้อาหารใช่ไหมครับ อยากให้อาหารเองนะครับ เราหมุนข้างหน้านี้ ปุ๊บ มันก็จะหมุนอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่า หนึ่งรอบ เวลาเราอยากให้อาหารแบบไหน เราก็สามารถปรับ ปริมาตรอาหารอย่างนี้ได้นะครับ ปุ๊บ อย่างนี้ อ่า ปุ๊บ แล้วก็เวลาให้อาหารมันก็จะหมุน เห็นไหมครับ มันก็จะหมุนอาหารลงอย่างนี้หนึ่งรอบนะครับ เห็นไหม แล้วก็เวลาเราใช้งานครั้งแรกครับ ก็คือเราต้องตั้งหมุนนาฬิกาก่อน ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สมมุติเราอยากให้อาหารตอนทุ่มหนึ่งเราก็เสียบที่ สิบเก้านาฬิกานะครับ พอถึง สิบเก้านาฬิกามันก็จะหมุน เห็นไหมครับ อันนี้ อันนี้ทุกคนจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีนาฬิกาเหมือนตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เหมือนเข็มเล็กของเราอะครับ หมุนหมุนเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ timer ให้อาหารครับแบบง่ายๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เราเอาเข้ามาทั้งหมดสามสีนะครับ ก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า ทำให้มันดูตู้ปลามันดูมีสีสันและสวยงามหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เครื่องให้อาหารปลาแบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ครับ ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ หรือจะซื้อผ่านทาง Shopee Lazada ครับ เรามีขายทุกช่องทางนะครับ อันนี้ก็ลองติดตามกันดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีสินค้าตัวใหม่อะไรนะครับ มาให้ชมนะครับ เดี๋ยวก็ลองติดตามดูได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ